สวัสดีค่ะแอดมินพี่ใจทยอพารวยนะคะเพื่อนๆจ้าวันนี้พี่ใจก็จะมาสรุปสี่นอยเจาะเด่นกันนะคะ วันที่1นะคะเพื่อนก่อนจะไปสรุปพี่ใจก็มีคำเตือนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆจ้า โอเคเราก็จะไปสรุปกันเลยเนาะ โอเคค่ะผลสรุปนะคะพี่ใจก็ให้ดูเด่นก่อนเนาะ เด่นรวมนะคะเด่นรวมก็มี7มี9มี4นะคะแล้วก็อีกสูตรก็คือ2กับ3นะคะ เราก็มาดูผลสรุปกันเลยเนาะเฉพาะกิจพี่ใจให้เด่นที่8กับ5นะคะ8กับ3พี่ใจก็ทำไว้เนาะ ผลออกก็คือ7 2 5 1 8นะคะเพื่อน2552ตัวเจาะให้นะคะมา5เนาะแล้วก็18มาเข้าที่ตัวกลับ81นะคะเข้าตัวกลับ โอเควันนี้อันนี้เข้า2เด้งเลยเข้า2ตัวเนาะ ส่วนพิเศษนะคะเพื่อนๆส่วนพิเศษพี่ใจให้เด่น9กับ3นะคะ เขาออก240นะคะกับ90เนาะ ก็เข้าที่9เนาะเพื่อนๆวิ่งรูด วิ่งรูดนะคะ90เนาะ ส่วนปกติพี่ใจให้เด่นที่3กับ5นะคะเพื่อน3กับ5เขาออก2 2 0กับ4 6รอบนี้ไม่เข้านะคะแต่ว่า เข้ามาที่ พี่ใจลืมติ๊กตรงเด่นรวมเนาะถ้าใครจะใช้เด่นรวมนะเพื่อนๆ ใช่ไหมคะ เด่นรวมนะคะมาเนาะ ถ้าใครจะใช้แต่ชอบตัวนี้ไปจับเอาเองตัวเด่นก็ เอาไปใช้ได้นะเพื่อนๆไปหยิบจับเอาไปแต่ละรอบใครชอบตัวไหนก็เอาไปจับกันได้เนาะ ส่วนปกติก็คือ อันนี้หลุดไปนะคะ แล้วก็ VIP ค่ะเพื่อนๆจะ VIP เนาะพี่ใจก็ให้เด่นที่2กับ4นะคะ ผลออกคือ5 9 5 2 1 4นะคะเพื่อน เข้าที่ตัว4เนาะ14นะคะเข้าตัวกลับ41เนาะ แล้วก็ส่วน9เห็นไหมเพื่อน9มาอีกแล้วค่ะเพื่อน9ในรวมเนาะ วันนี้มี2นะ มี2มี4นะคะเพื่อนเข้าหมดเลยนะ เราก็จะไปต่อกันนะคะเพื่อนจ้ะเราก็ไปต่อของวันที่2กันเลยนะคะเพื่อนจ้ะ วันที่2 สีน้อยเจาะเด่นนะพี่ใจก็ให้เด่นที่รวบนะคะพี่ใจตีเป็นเด่นรวมเนาะ มี7มี6มี8นะคะ8กับ3ตัวเดียวกันเนาะแล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็คือ0 1 2นะคะ เพื่อนแล้วก็เฉพาะกิจพี่ใจก็ให้เด่นที่1กับ2นะคะ พิเศษนะคะเด่น2 7กับ2ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ปกติ0กับ7นะคะเพื่อนๆ VIP 0กับ2เอ๊ะทำไมวันนี้พี่ใจมี0เยอะกับ7กับ2เนาะ มาแล้วมาอีกนะคะเพื่อนจ๋า มาแล้วมาอีกเนาะ สำหรับ ใครที่ว่าเยอะคือที่เยอะที่พี่ใจเขียนทำเป็นตัวที่ว่ารูดให้เนาะเพื่อนเนาะ แล้วส่วนตัวเจาะนะคะเพื่อนๆที่เป็น FC เก่าก็คงจะเข้าใจว่า ทำไมตัวเลขพี่ใจอ่ะ <coughs> มันเยอะนะคะเพื่อน คือมันเยอะมันก็แต่ละรอบเนาะแต่ละก็ให้เด่น ให้เด่นแต่ละตัวแล้วก็ตัวเจาะไว้ให้อยู่เนาะ